ครับสวัสดีครับนายเซฟไทยเอเวอเรสต์ครับสาขาอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้อยู่สวนของปีเลียมนะครับมาติดตามผลการรักษาต้นยางไตนึ่งรอบที่สามครับ ไหลแล้วปีเลียมต้นนี้นะ หายแล้ว
หายแล้ว
อืม
กรีดเลยมันบ่
คิดได้โหลด
โอ้ออกแต่กี้บ่มีเลย
อืม
มันรอบที่สามก็ดีแต่ว่า
นี่นะ อืม
เอามาตรงบ่น้อง
นี่ เออตวงได้แล้วเนี่ย พอมันไหลเม็ดมันลงเนี่ยดูดิ หายแล้วครับต้นนี้รักษาอยู่สามรอบนะครับ โอเคเดี๋ยว
สามรอบหนึ่งสองรอบ
เห็นรอบมาครับปญญอุด
เดี๋ยว
อ่า
สามรอบแล้วนี่รอบที่สี่ติเนี่ย
มานี่มารอบที่สาม
โอ้รอบที่สาม
รักษาไปสองรอบอยู่แต่นี่มารอบที่สาม
เออก็บอกเขาไปตัวว่าสองรอบ
ครับ
ไปบอกว่าสามแล้ว
<laughs> โอ้เดี๋ยวไปพอพ่นนี่มีเดียวเนาะ
เออมีดเดียวเบิ้งกระโดดนั่น พี่รักให้ว่าดีใจพี่รักว่าตื่นเต้นตกใจเห็นไหมพี่รัก
<laughs> นี่นะครับมีเดียว <laughs> เดี๋ยว นี่ฝนไปข้างเดียวอยู่เนาะ
คนข้างเดียวข้างที่สองคือมือนี่แหละ
วันนี้เดี๋ยวจะพ่นอีกนะครับ